กลับเข้าสู่รายการ at New Vision ในช่วง Vision Talk ครับคุณผู้ชมครับเรื่องของการทำความดีบางครั้งมันต้องมีจุดเริ่มต้นและคนที่จะเป็นจุดเริ่มต้นจะต้องเป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งและก็กล้าที่จะสู้แดดสู้ฝนนะฮะอย่างที่เขาเรียกว่าอาจจะต้องด้านกันบ้างแต่ที่สำคัญก็คือด้านในการทำความดีนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรและท้ายที่สุดจะมีคนเห็นความดีความด้านของเรานั่นแหละ และนั่นจะเป็นตัวอย่างจุดเริ่มต้นที่ดีของสังคมวันนี้ผมมีจุดเริ่มต้นที่ดีมาเล่าสู่กันฟังนะครับ คนคนนี้ เป็นคนที่ตั้งเครือข่ายเพื่อนหนังสือขึ้นนะครับและครั้งนี้เป็นครั้งที่เรียกว่าทำให้ คนที่รักหนังสือแต่ว่ามีหนังสือที่เขารักมากมายแต่ว่ามันเกินความจำเป็นจะต้องมาแบ่งปันให้กับคนอื่นบ้าง นี่เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับมารู้จักกับเขากันนะครับคุณพลพิสิทธิ์คงธนยานสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่รายการของเราได้ต้อนรับคนที่เป็นคนต้นเรื่องคนที่เป็นคนจุดไฟความคิดดีๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานคืน งานปล่อยหนังสือคืนสู่สังคมนะครับล่าสุดจะมีการปล่อยหนังสือเนี่ยไปสู่สังคมครั้งที่เก้า
ครับครั้งที่เก้า
วันที่เท่าไหร่นะครับ
เอ่อวันที่สิบเจ็ดกุมภา
สิบเจ็ดกุมภา
สิบเจ็ดกุมภา
ที่จะถึงนี้นะครับย้อนกลับไปเลยครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นเมื่อไหร่และอะไรเป็นแรงบันดาลใจครับ
ครับ ครั้งแรกนี่เดือนมิถุนา
ครับ
เดือนมิถุนาเราจัดเป็นครั้งแรกเรา เราก็เห็นว่าคนอ่านหนังสือน้อยแล้วก็ มีจุดนึงคือหนังสือบ้านเราเนี่ยราคาสูง
ครับ
มันโอกาสในการอ่านมันไม่เท่ากัน แล้วก็เราพอดีมีร้านหนังสือเล็กๆอยู่ที่ชั้นสี่หอศิลป์เราก็คิดว่าเดี๋ยวเราหนังสือร้านเราเนี่ยมาวางสักห้าสิบเล่มร้อยเล่มให้คนอ่านก็พอละแล้วก็
ครับ เดี๋ยวก่อนนะครับตอนนั้นปกติแล้วเวลาที่เราจะ ไปเปิดร้านที่หอศิลป์หอศิลปะกรุงเทพตรงข้ามมาบุญครองได้เนี่ย
ครับ ตรงข้ามมาบุญครอง
มันต้องเสียค่าเช่า
ฮะเราก็เราก็มีค่าเช่าอยู่ตรงนั้นเป็น
ตอนตอนแรกตอนแรกเสียเป็นค่าเช่าอยู่แล้ว
ตรงนั้นเป็นเชิงพาณิชย์ฮะก็ก็ว่ากันไปเป็นเป็นร้านส่วนตัวซึ่งก็ทำอยู่แล้วก็
เชิงพาณิชย์ ครับ
เราก็เห็นว่าเอ๊ะคนมันก็อ่านหนังสือกันน้อยแล้วก็หนังสือประเภทอย่างเงี้ยเป็นหนังสือเฉพาะกลุ่มหนังสือทางเลือกคนก็อ่านน้อยแล้วก็หนังสือเราก็เยอะ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยก็มาบ่นกันบางคนเป็นนักเขียนบางคนเป็นเจ้าของสำนักพิมพ์ว่าหนังสือมันมีเยอะนะ
ครับ
ผมก็ไปเจอตัวอย่างในต่างประเทศเนี่ยที่เขาเอาไปปล่อย หมายถึงว่าเขาไปปล่อยตามสวนสาธารณะหรือว่ามันมีอยู่คนหนึ่งศาสตราจารย์ที่ประเทศจีนนะฮะ แกไปนั่งบนฟุตบาทแล้วแกก็เอาหนังสือของแกเขียนบ้างเพื่อนบ้างหนังสือสำนักพิมพ์ต่างๆเนี่ยใครอยากได้ก็เอาไปอ่านอ่านเสร็จก็เอามาปล่อยต่อเราก็คิดว่าเอ๊ะเราน่าจะทำบ้างสักห้าสิบเล่มร้อยเล่มก็ทำไป
ครับ ครับ
พอดีพอเราคิดจะทำเนี่ยก็ไปบอกเพื่อนคนแรกเนี่ยคือคุณอภิชาติศักดิ์ชลาธรแกเป็นนักเขียนแกก็บอกเอาสิผมเอามาพรุ่งนี้วันรุ่งขึ้นแกก็หิ้วมาเลยแล้วก็เพื่อนอีกคนนึงที่อยู่ที่หอศิลป์นะฮะเป็นร้านใกล้ๆกันกูลสตูดิโอแกก็บอกโอ้ยเดี๋ยวผมเอาหนังสือธรรมะมาสองสามร้อยเล่มเอามาช่วยแล้วเพื่อนอีกคนอ่าเมื่อก่อนชื่อร้านซันชายอ่ะคุณป๊อปผมร้อยกว่าร้อยกว่าเล่มเดี๋ยวผมเอามาผมจะย้ายห้องแล้วอะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับ เออ ครับ ครับ ครับ
ก็กลายเป็นว่าครั้งแรกเนี่ยเราได้หนังสือตั้งพันพันกว่าเล่มฮะพันสองร้อยเล่ม
ครับ
ซึ่งก็สนุกมากแล้วก็พอเราทำใบปลิวเล็กๆเนี่ยแจกตอนนั้นตอนนั้นเราก็ยังสร้างกิจกรรมทาง Facebook อะไรไม่เป็นนะรู้สึกว่าสร้างวันท้ายๆต้องมีคนมาร่วม ห้าสิบหกสิบ คนเองแต่พอถึงวันงานจริงๆคนก็มีระดับ
ครับ
มากกว่าสามร้อยคนแล้วก็หนังสือ
อืม
หนึ่งพันสองร้อย เล่มเนี่ยเหลืออยู่ประมาณสักครึ่งลังเองนะฮะ
ครับ
ครั้งแรกนะครับ
นะครั้งแรกเลยครั้งแรกวันที่เดือน
ครับ ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกรู้สึกจะเป็นสิบหกมิถุนา
ณจุดเริ่มต้น สิบหก มิถุนาปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเป็น
ครับ ปีห้าห้าปีแล้ว
จุดเริ่มต้นเลย
ครับ ครับ
จากการที่เราไปเช่าพื้นที่เล็กๆของหอศิลป์กรุงเทพแล้วก็เริ่มมีคนเอาหนังสือมากองเต็มไปหมดเลยทีนี้
ครับครับ อ่า
จัดการกับหนังสือเหล่านี้ยังไงครับ
อันนี้อันนี้อันนี้มันคนละส่วนกับร้านค้านะฮะเราออกแบบตั้งแต่ครั้งแรกแล้วเราว่า
ครับ
เราต้องมีตาปั๊มว่าปล่อยซึ่งไม่เกี่ยวกับหนังสือในเชิงพาณิชย์ที่เราจำหน่ายอยู่
ที่จำหน่ายก็จำหน่ายไป
ครับที่จำหน่ายก็จำหน่ายไปแต่ว่าไอ้ที่ทำกิจกรรมเนี่ยเราก็
ครับ
ขอทำหนังสือขออนุญาตหอศิลป์ว่าขอใช้บริเวณหนึ่งเพราะว่าหอศิลป์เขาเคยให้เขียนโปรไฟล์ฮะว่าใครทำกิจกรรมที่ช่วยกันเนี่ยก็เขาเขาเขายอมที่จะสนับสนุนใช่ไหมครับ
ครับ ก็ฟรีเลย เฉพาะเฉพาะในเฉพาะในส่วนที่ทำเรื่องของโครงการดีๆ
ก็ ครั้งแรกอ่าครั้งแรกครั้งแรกเนี่ยเราไม่ใช้เครื่องเสียงอ่าเขาก็บอกไม่เป็นไรอย่างนั้นก็
ก็จะให้เลย อ๋อ ครับ
ฟรีแต่พอครั้งที่สองนะเราจะเริ่มใช้เครื่องเสียงนะเขาบอกต้องเสียต้องเสียค่าใช้จ่ายสองสามพันต้องมี
อ๋อ ครับ อื
เราก็เอ๊ะเขียนหนังสือไปถึงกทมนะฮะช่วงนั้น
ม ครับ
ทำแผนไปสักสิบสองครั้งว่าเนี่ยเราจะเริ่มจัดเป็นรูปแบบแล้วนะเราจะมี ละครใบ้เราจะมีอ่านบทกวีเราจะมีดนตรีรู้สึกครั้งที่สองนี่ได้พี่อารักษ์อะฮะอารักษ์อาภากาศมาเล่นให้อ่า
ครับ อารักษ์อาภากาศครับ
ก็เสนอเสนอแผนไปเขาก็บอกว่า โอเคกทมสนับสนุนคุณ
ครับ
ไม่ต้องคุณไม่ต้องจ่ายค่าเช่าเครื่องเสียงค่าพื้นที่อะไรนะทำไป
อ๋อ ครับ
เขาก็ทำได้ตั้งแต่ มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา
ครับ
แล้วก็มกราเพิ่งผ่านไป
อ๋อ เดือนละ เดือนละโครงการเดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง
ครับครับครับ
เดือนละครั้งไปเรื่อย ครั้งหนึ่งได้สักหนังสือกี่เล่มครับ จากครั้งแรกเนี่ยพันกว่า
ครั้งครั้งแรกมันพันสองครั้งครั้งต่อมาก็สามพันกว่า
พันสอง หลังจากนั้นก็คือหมายถึงว่าคนอื่นเริ่มเห็น
มัน ครับคนก็เอามาให้เรื่อยคนที่รับไปครั้งที่หนึ่งก็เอามาบางองค์กรบางสำนักพิมพ์พอรู้ข่าวว่าเราทำเนี่ยก็ติดต่อมาว่าจะเอาหนังสือมาให้มีคนไปรับไหมอะไรเนี่ยเราก็พอดีผมผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งกลุ่มหนึ่งสองสามคนเขาอาสาไปเก็บ
ครับ ครับ
เขาก็เป็นอาสาสมัครที่แบบว่าเออขอนิดนึงให้มีปริมาณมากหน่อยเขาไปเก็บก็ช่วยได้เยอะเลยฮะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง
ถ้ามีปริมาณ สักหน่อยนึง
ครับ
นะครับบอกจำนวนประเภทประมาณว่าคุณแบกไม่ไหวแล้วแหละ
ก็หิ้วไม่ไหวครับสองลังสามลังเนี่ยเขาก็ไปเก็บก็
ครับ ขอความก็ก็แจ้งมา
ครับ
เราจะไปรับให้อืม
ครับแล้วพอพอเราทดลองทำเสร็จครั้งที่หนึ่งเนี่ยเราคิดว่าเอ๊ะมันต้องจัดเป็นรูปแบบเป็นขบวนแล้วน่าจะเป็นเครือข่ายนะ
ครับ
เอาคนเป็นเจ้าของสำนักพิมพ์มาบ้างเอานักเขียนมาบ้างตอนนั้นคุณอภิชาติเพื่อนผมเนี่ยก็ยังไม่เสีย
ครับ
พอดี ท่านจัดงานกับเราได้สองครั้งก็เสียไป
ครับ
มันก็จะมีนักเขียนมีเจ้าของสำนักพิมพ์มีคนอ่านมีเยาวชน มีศิลปินเราเราก็พยายามดึงมานะเพื่อให้มันมันมันหลากหลาย
ครับ
ปรากฏว่าพอ พอทำไปสักระยะหนึ่งเนี่ย เราประทับใจที่สุดก็คือว่า ทุกบ้านเนี่ยมีหนังสือที่อ่านแล้วหรือว่าไม่อ่านแต่ไม่รู้เอาไปให้ใคร
อืม ครับ
แต่พอโครงการเราชัดเจนมีตาประทับว่าปล่อย เขาก็อยากเอามาให้เราเขาอยากจะมาร่วมงานกับเรา
คือเห็นชัดๆเลยว่า ไม่ได้เอาหนังสือของเขาแล้วก็มาทำมาขายเป็นหนังสือมือสองไม่ได้เอาไปทำธุรกิจต่อยอดนะ
ครับ ไม่มีอ่ะไม่มีครับ
ไม่มีเลยชัดเจนถ้ามีปั๊มว่าปล่อย
ไม่มีชัดเจนฮะ ครับ
มาจากคนที่บริจาคมาแล้วก็เอาไปให้คนอื่นต่อ
ครับ
วิธีการที่เขาจะมาเอา ครับ
ตอนสองสามครั้งแรกก็โกลาหลมากเราจะพิมพ์ไปในใบปลิวว่าไม่มีเงื่อนไขชอบเล่มไหนเอาไปเลย ก็พอครั้งที่สองที่สามเนี่ยก็คนชักไม่ไหวฮะมันจะมีรู้สึกใน YouTube มีอยู่ภาพหนึ่งถ้ากดไป YouTube แล้วพิมพ์เขาปล่อยหนังสือนะจะโกลาหลมากจะแย่งกันแบบหัวชนกันเลยแล้วก็
ครับ
บางคนก็เอาไปเยอะแล้วบางคนก็น่าสงสัยว่า
เอาไปทำอะไร
เอ๊ะเอาไปเอาเอาไปมากเกิน ตอนหลังเราก็เลยมาจัดระบบหน่อยเพราะว่าเรารู้สึกว่าคนที่เขาให้หนังสือเรามาเนี่ยเขาอยากให้กระจายให้ทั่วถึง
ครับ
เราก็เลยทำเป็นลักษณะบัตรสีแล้วเป็นคิว นะฮะก็ตอนหลังก็ให้คนละพ็อกเก็ตบุ๊กห้าเล่มแมกกาซีนสิบเล่มรวมแล้วเป็นสิบห้าเล่ม
ครับ โอ้เดี๋ยวก่อนนะครับ คุณพลวิสิทธิ์ครับ
ครับ
ตั้งแต่ฟังมามันเหมือนกับว่า คำว่าไม่มีเงื่อนไขนี่มันไม่มีเงื่อนไขจริงๆเลยในคราวในคราวแรก
ไม่มีครับไม่มี คือคุณเดินเข้ามาเลยแล้วก็ รู้สึกเราจะทำลงทะเบียนหน่อยเพราะว่า
ๆครับ
ตามเวลาเขาจัดงานศิลปะอะไรเขาก็มีลงทะเบียนเพื่อให้รู้ยอดว่าคนมาเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะฮะ
อ๋อ
พอพอลงทะเบียนให้เราเสร็จปุ๊บ คุณก็เลือกเลยพอถึงเวลาบ่ายสองเนี่ยเราปล่อยคุณก็เลือกเข้าไปเลือกได้
ในคราวตั้งแต่คราวแรกเลยแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆเนี่ยคราวแรกมากันกี่คนครับ
ครั้งแรกก็ครั้งแรกมันสองสามร้อยแต่ครั้งแรกมันเป็นเรื่องของคนไม่ได้ตั้งตัวนะฮะมันก็น่ารักภาพออกมามันก็สวยงามมันก็
คือคนไม่ได้เตรียมใจจะมา
ค่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันพอครั้งที่สองที่สามเนี่ยมันเริ่มแบบ
ครับ
ไม่เป็นธรรมชาติแล้วบางคนตั้งใจมาไปชวนเพื่อนมาบางคน
อืม พอมารู้ครั้งที่หนึ่งเขาทำกันอย่างนั้นได้พอครั้งที่สองเขาเขาไม่มีเงื่อนไขทีนี้ก็ตั้งหน้าตั้งตาจะมาแบกกันมาโกยเอาจริงๆเลยอืม
ครับ ใช่ใช่ฮะ มันก็จะมีปัญหาตรงนี้นี่ว่าตอนหลังเราเราก็ต้องจัดระเบียบนิดหนึ่งเกรงใจคนที่เขาให้หนังสือมาเพราะว่าเขาคงไม่อยากเห็นภาพที่มันมันเกินจากคำว่าปล่อย
ครับ ครับ
ครับ
นี่เป็นครั้งที่แปดเพิ่งจัดไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม
ครับ
ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ครั้งล่าสุด คนที่มาร่วมงานประมาณเท่าไหร่
ครั้งล่าสุดนี่ เราเชิญ อาจารย์วิทยากรเชียงกูลมาพูดเรื่อง
โอ้โห
เรื่องเรื่องเลมิสลาฟเรื่องเหยื่ออาธรรมเรื่องเรื่อง
ครับ อืม
โอกาสในการอ่านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มี
ครับ
อาจารย์พิษพงศวัสดิ์
ครับ
รัฐศาสตร์จุฬานี่เขาปากดีฮะก็ต้องเชิญมาหน่อยแล้วก็ สักกริยามาตยากวีศิไลอีกคนหนึ่งมา
ครับแต่ละคนก็ดังๆทั้งนั้นเลย
ก็ เราเราเราอยากจะให้กิจกรรมเนี่ย
อืม ครับ
ไม่ใช่มาเอาหนังสืออย่างเดียวให้รับความรู้ไปด้วยว่า
อืม
อ่านอ่านข้ามพรมแดนประเด็นที่ที่ที่เสวนาล่าสุดนะฮะ
ครับ
ว่าเขาอ่านกันยังไงเขาเลือกหนังสืออ่านยังไงอ่านแล้วมันจะได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็
ครับ
คนก็ มากกว่าห้าร้อยคนนะครับล่าสุด
ครับ แสดงว่าไม่ใช่ว่ามาถึงปุ๊บมาลงทะเบียนลงทะเบียนถึงเวลาเป่านกหวีดผมไม่รู้ทำทำพิธีกันหรือเปล่าอ้าวถึงเวลาใครอยากจะเอาอะไรก็เอาหลังๆนี้เริ่มทำเป็นจัดงานมากขึ้นด้วย
หลังๆมีจัดระเบียบ ครับจัดระเบียบ
นะครับ
มันมันมีสีแล้วไม่รู้เราจะจับสีอะไรมาใช่ไหมฮะสีนึงก็มีกลุ่มห้าสิบ สามสิบคนอย่างเงี้ยแล้วแต่ทางน้องๆเขาจะจัดการนะฮะเพราะตอนหลังนี้เรามี เรามีอ่าเราเป็นเครือข่ายก็มีอาสาสมัครมีน้องอะไรมาช่วยห้าคนยี่สิบคนอย่างเงี้ยมันก็
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องของเครือข่าย
มันก็เริ่มดีขึ้น ครับ
และวิธีการติดต่อนะฮะแต่ว่าถามนิดนึงครับว่าเวลาที่เราจะจัดงานแต่ละครั้งเนี่ยเราปล่อยข่าวทางไหนและที่สำคัญก็คือเมื่อสักครู่นี้คุณพลพิสิทธิ์พูดถึงเรื่องของการปล่อยสี
ครับ ครับ
ผมผมไม่เข้าใจเขาว่าปล่อยสีอะไร
หมายถึงว่าเราตัดกระดาษเป็นสีสีละสักสามสิบใบห้าสิบใบแล้วเขียนหมายเลขหนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่ ห้าจนถึงสามสิบหมายแล้วเราแล้วใครเข้ามาเนี่ยเราก็ให้ให้ให้เป็นจนครบสามสิบเบอร์แล้วก็เปลี่ยนสีซึ่ง
ครับ
คนที่มารอก็ไม่รู้เราจะจับสีอะไรได้ใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นการให้ความยุติธรรมว่าไม่ใช่ว่าถ้าบัตรคิวเนี่ยมันบางทีมันก็จะยาวไปคนมาทีหลังอาจจะเบื่อรอ แต่ถ้าเป็นสีนี่คือคุณไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่อันนี้ก็เป็นเป็นเทคนิคในการจัดการของ
อ๋อ ครับ
ของอ่าน้องๆเขาที่แบบว่า จะให้ความยุติธรรมแล้วก็ให้ลุ้นกันนิดนึงว่าใครได้ก่อนได้หลัง
ครับ แล้วเดี๋ยวนี้เงื่อนไขของการได้หรือหยิบหนังสือเอาไปเนี่ยมีเงื่อนไขเรื่องของจำนวนอะไรไหมครับ
พ็อกเก็ตบุ๊กห้าเล่ม magazine สิบเล่ม
Pocket Book ห้าเล่ม
magazine สิบเล่มแล้วถ้าใครอยู่จนเลิกงานเนี่ย
แมกกาซีนสิบเล่ม
หนังสือยังไม่หมดก็กลับมาเลือกเอาได้
อื
ครับ
มครับผม
บางคนขอไป ส่งต่อให้ห้องสมุดขอไปอมอบให้เด็ก
จริงหรือเปล่า
ขอไปเราก็เอาไปให้ครับ
จริงจริงหรือเปล่าเราเราเราจะไม่สืบอะไรขนาดนั้นถ้าคุณถ้าคุณคิดว่าคุณใช้วิจารณญาณก็แล้วแต่คุณ
ก็ทำหนังสือมาเป็นเรื่องเป็นราวนิดนึงแล้วเราก็บอกว่าให้รอหลังปล่อยเสร็จอะแล้วก็แบ่งๆเอาไปเพราะว่าหนังสือเราก็ได้รับการ
ครับ ครับ
สนับสนุนมาเราก็อยากจะให้ปล่อยไปให้ได้มากที่สุดนะครับ
ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งกลับมาเราจะมาคุยกันนะครับว่า หนังสือประเภทใดบ้างที่คุณสามารถที่จะร่วมแบ่งปันหรือ เอาเข้ามาไว้ในกลุ่มนี้เพื่อที่จะให้คุณพลพิสิทธิ์นั้นปล่อยออกนะครับและวิธีการติดต่อกลุ่มนี้เขาทำกันอย่างไรงานนับตั้งแต่นี้ไปจนครบสิบสองครั้ง และพอพอครบแล้วสิบสองครั้งเนี่ยเขาจะมีต่อต่อกันอีกหรือไม่เอาละครับพักกันสักครู่เดียวครับ